สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องของเราเนี่ยก็ได้นำหนังพล็อตเรื่องโหดที่แบบว่าฆ่ากันทั้งเรื่องเลย มาสปอยให้ได้ฟังกันค่ะ กับเรื่องนี้นะคะ Butchers แล้วหนังเนี่ยจะเป็นยังไงตามไปชมกันเลยค่ะ หนังเปิดมาที่สองพี่น้องโอเว่นและออสวอนเหมือนว่าทั้งสองเนี่ยกำลังฝังศพแม่ของพวกเขาอยู่ ระหว่างนั้นโอเว่นก็ได้ยินเสียงบางอย่าง มันเป็นเสียงของรถที่มาจอดพังต่อหน้าพวกเขาพอดี โอเว่นเลยส่งสัญญาณให้ออสวอนเนี่ยลงมือทันที โดยในรถคันนี้นะคะก็มีคู่รักสตีเว่นและเซเลสในระหว่างที่สตีเว่นเนี่ยกำลังซ่อมรถอยู่เซเลสก็สังเกตว่ามีคนเนี่ยอยู่รอบตัวพวกเธอ แต่พอเธอจะเตือนสตีเว่นมันก็ไม่ทันซะแล้วออสวอนใช้พลั่วฟาดสตีเว่นไปทีเดียวจนเขาสลบเซเลสก็รีบลงมาดูอาการ แต่มันแปลกตรงที่ออสวอนเนี่ยหายตัวไปด้วย พอเธอมารู้ตัวอีกทีออสวอนก็มายืนอยู่ข้างหลังแล้วเซเลสก็โดนจับมาที่บ้านโอเว่นก็เดินเข้ามา แล้วก็บอกไม่ต้องเป็นห่วงแฟนของเธอนะ เพราะเขาเนี่ยไปหาพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว ที่ฉันไว้ชีวิตเธอ เพราะฉันมีบางอย่างจะให้ และมันก็บอกอีกว่าให้เซเลสเนี่ยอยู่เงียบๆ เพราะแถวนี้ความเงียบมีค่าดั่งทองคำเก็บลิ้นของเธอไว้ให้ดี เพราะถ้าเธอใช้มัน เธอจะต้องเสียมันไปทันที พอโอเว่นออกไปเซเลสก็สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างเนี่ยแอบมองเธออยู่ เสียงของมันเหมือนสัตว์ร้ายไม่มีผิด ออสวอนก็ลากศพของสตีเว่นมาสับเป็นชิ้นๆ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันกินเนื้อคนด้วยหรือเปล่า ตัดฉากไปที่ฤดูหนาวเนี่ยได้ผ่านไป สิ่งที่โอเว่นบอกจะให้ มันก็ป่องขึ้นมาในท้องของเธอ เซเลสถูกขังไว้ในกรงไม่ต่างจากหมา ทั้งๆที่เธอเนี่ยท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้ว ออสวอนก็พาเธอออกมานอนด้านนอก แต่ก็ต้องมัดเธอเอาไว้ สีหน้าของเซเลสเนี่ยสิ้นหวังและหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตมากๆ ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาหลายเดือนเนี่ยเธอโดนอะไรไปบ้าง ตัดฉากมาที่กลุ่มวัยรุ่นดวงซวยกลุ่มนี้ค่ะ พวกเขาก็บังเอิญมารถเสียตามสเต็ปของหนังแนวนี้ ไมค์เจ้าของรถได้ตัดสินใจจะเดินไปขอความช่วยเหลือข้างหน้า แต่พอเขาได้มาชวนเจนน่าแฟนของเขาไปด้วย เธอก็ปฏิเสธเหมือนว่าไมค์เนี่ยไปทำอะไรผิดมาสักอย่าง เจนน่าแทบไม่อยากมองหน้าเขาเลยด้วยซ้ำ เพื่อนสนิทของเจนน่าเธอชื่อว่าเทเลอร์ เธอก็มาบอกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปเป็นเพื่อนไมค์เอง มันจะได้ไม่ทะเลถลายก่อนไปเธอก็บอกคริสแฟนของเธอว่าให้อยู่เป็นเพื่อนเจนน่านะ เจนน่าก็คุยกับคริส เธอบอกว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่เลย แล้วตอนนี้พวกเขาก็อยู่ห่างจากบ้านเป็นร้อยไมล์คุยเสร็จเจนน่าก็ขอเข้าไปปลดทุกข์ในป่า ในระหว่างที่เดินอยู่ดีๆ เจนน่าก็สะดุดเข้ากับกับดักแจ้งเตือนของพวกโอเว่น สะดุดทีเดียวไม่พอเธอยังเอามือไปดีดเล่นเพื่อเป็นการยืนยันอีกด้วย พอออสวอนเห็นอย่างนั้น มันก็รีบวิ่งออกมาทันที ไมค์เขาก็เดินมองตูดเทเลอร์ตลอดทาง แล้วมันก็ถามว่าเธอแน่ใจนะ ว่าเจนน่าเนี่ยไม่ได้ตามมาด้วย เทเลอร์ก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่อยากคุยกับนายแล้ว ความสัมพันธ์ของนายกับเจนน่ามันจบลงเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเธอก็ถามว่าอีกไกลแค่ไหนถึงจะไปถึง ไมค์ก็บอกว่าประมาณอีกครึ่งชั่วโมง พอได้ยินแบบนั้นเทเลอร์ก็อมยิ้ม ไอ้ไมค์มันก็หันมายิ้มหวาน แล้วทั้งสองเนี่ยก็ไปแวะเล่นจ้ำจี้กันในป่า แต่ยังเริ่มกันได้ไม่ไกล เทเลอร์ก็ได้ยินเสียงแปลกๆซะก่อน ไมค์ที่คิดว่าเจนน่าเนี่ยตามมาเขาก็หยุดทันทีแต่สิ่งที่ได้ยินไม่ใช่เสียงเจนน่าแต่มันเป็นออสวอนที่แอบมองพวกเขาอยู่เจนน่าที่ปลดทุกข์เสร็จเธอก็เห็นว่ามีรอยเลือดอยู่บนต้นไม้จากนั้นเธอก็ออกมาเล่าให้คริสฟังคริสเลยเข้ามาดูพร้อมกับอัดวิดีโอไปด้วยพอเขาออกมาเขาก็บอกว่ามันแปลกๆแต่ถึงอย่างนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเซเลสก็ยังคงนอนอยู่ที่เดิมแบบหมดอาลัยตายอยากในที่สุดทั้งสองก็มาถึงปั๊มมีอู่ซ่อมรถอยู่ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยก็คือโอเว่นเขาถามว่ารถเป็นอะไรไมค์ก็เลยบอกว่าหม้อน้ำแตกโอเว่นเลยถามว่าพวกคุณเนี่ยมาด้วยกันเหรอเป็นแฟนกันหรือเปล่าไมค์รีบตอบทันทีเลยว่าเปล่าแต่เทเลอร์ก็บอกว่าเราเป็นแค่เพื่อนกันแต่แค่เคยเอากันแค่นั้นแหละโอเว่นก็บอกว่าเขาซ่อมรถให้ไม่ได้แต่เขาจะโทรเรียกรถลากให้สายตาของโอเว่นเนี่ยมันก็จ้องเทเลอร์แบบไม่กระพริบตาเลยจากนั้นมันก็บอกว่ารถลากเนี่ยจะมาถึงในอีกครึ่งชั่วโมงทางด้านคริสและเจนน่าทั้งสองก็เห็นว่ามีคนโผล่มาจากในป่าและแอบถ่ายรูปพวกเขาเอาไว้แต่พอคริสหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคืนไอหมอนั่นมันก็หายไปเลยโอเว่นก็เห็นว่าเทเลอร์เนี่ยไม่ยอมรอรถลากและขอเดินกลับไปก่อนเขาเลยทำเสียงเพื่อล่อความสนใจของไมค์พอเข้ามาดูก็เห็นว่าเขาพยายามขันน็อตอยู่แต่ขันไม่ออกไมค์เลยบอกว่าเขาขอลองดูบ้างมันก็เป็นไปตามแผนโอเว่นเลยโอเว่นก็ใช้ประแจทุบไมค์ไปหนึ่งทีจนสลบคริสกับเจนน่าก็ตัดสินใจจะเดินตามไมค์และเทเลอร์ไปแต่ทั้งสองเนี่ยก็ได้ติดอาวุธไปด้วยเทเลอร์ที่เดินกลับมาก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติในป่าทางด้านของเจนน่าก็เจอรูปของพวกเขาตกอยู่ที่กลางถนนเทเลอร์ที่ไม่กล้าเดินต่อเธอก็ตัดสินใจกลับไปที่ปั๊มโอเว่นก็บอกไมค์ให้เข้าไปในห้องน้ำเธอเลยตัดสินใจรอข้างนอกแต่พอรอไปได้สักพักเทเลอร์ก็หมดความอดทนโอเว่นก็บอกให้ไปคุยกันเองห้องน้ำอยู่ด้านหลังแต่พอเธอมาถึงห้องน้ำก็ไม่พบวี่แววของไมค์เลยเทเลอร์เลยหยิบชะแลงขึ้นมาเป็นอาวุธแต่เธอก็โดนโอเว่นซัดทีเดียวหลับอยู่ดีไมค์ก็โดนจับห้อยตรงเตงอยู่หลังร้านพอเขาตื่นขึ้นโอเว่นก็เอาเครื่องช็อตไฟฟ้ามาขู่จากนั้นมันก็เอารูปของเจนน่ามาถามว่าถ้าเทเลอร์เป็นเด็กของแกแล้วแม่สาวในรูปนี้เป็นใครโอเว่นคิดว่าไมค์โกหกเขาตั้งแต่แรกเขาเลยเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าจี้ไปที่ไข่ของไมค์แล้วแช่ไว้จนเขาหมดสติไปด้านเจนน่าก็เจออีกรูปบนถนนรอบนี้เซอร์ไพรส์สุดๆเพราะว่ามันเป็นรูปของไมค์และเทเลอร์เนี่ยแอบนัวกันในป่าคริสเห็นแบบนั้นก็เสียใจเอามากๆแต่เจนน่าก็บอกว่าเราต้องโฟกัสคนที่ถ่ายไม่ใช่เรื่องนี้มึงอาจจะตายตอนไหนก็ได้นะทันใดนั้นออสวอนก็โผล่มาคริสก็โดนกระทืบแล้วเขาก็บอกให้เจนน่าน่ะหนีไปส่วนตัวเองก็โดนปาดเข้าที่หลังตามด้วยการตัดเส้นเอ็นที่ข้อเท้าเพื่อไม่ให้หนีด้านเจนน่าก็หนีเข้ามาในป่าเลยรอดจากน้ำมือของออสวอนไปได้จากนั้นมันก็กลับมาจัดการกับคริสเจนน่าที่หนีออกมาก็เห็นว่ามีรถขับผ่านเธอเลยตะโกนเรียกแต่เธอหารู้ไหมว่ามันเป็นรถของโอเว่นเจนน่าที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครก็ยอมขึ้นรถของโอเว่นแต่โดยดี ทั้งๆที่เทเลอร์เนี่ยนอนสลบอยู่หลังรถพอมาถึงบ้านเธอก็ได้รู้ว่าโดนหลอกเข้าให้แล้วโอเว่นมันก็ใช้ปืนขู่และสั่งให้เจนน่าเนี่ยไปแบกร่างของเทเลอร์เอาไว้ในบ้านเซเลสที่เห็นว่ามีคนมาเธอก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่เธอไม่มีเสียงอีกต่อไปแล้วเจนน่าก็แอบดื้อจนโอเว่นเนี่ยมันต้องใช้ไม้แข็งสุดท้ายเธอก็ต้องยอมทำตามพอแบกร่างของเทเลอร์เข้ามาแล้วโอเว่นมันก็ซัดจนเธอสลบออสวอนก็อ่านคัมภีร์ไบเบิลให้เซเลสฟังดูเหมือนว่ามันจะใส่ใจเธอเป็นพิเศษสงสัยเด็กในท้องเนี่ยจะเป็นลูกของพี่แกนะพอทั้งสองตื่นโอเว่นมันก็เดินเข้ามามันบอกว่าปกติแล้วมันไม่กินเนื้อคนแถวนี้หรอกนะแต่น้องชายของฉันเนี่ยปรุงเนื้อมนุษย์ได้ดีเลยทีเดียวส่วนฉันเนี่ยจะเป็นสายสเต็กมากกว่าเขาบอกหากออสวอนได้ยินพวกเธอพูดแม้แต่คำเดียวเขาจะตัดลิ้นของพวกเธอทิ้งจากนั้นออสวอนก็อุ้มร่างของคริสมาและทำการเชือดไก่ให้ลิงดูโดยบิดคอของคริสกลับมาที่ด้านหลังทำเอาสองสาวเนี่ยช็อกเลยทีเดียวแถมมันยังมีเสียงคำรามของสิ่งที่อยู่ข้างห้องอยู่เรื่อยๆ เสร็จแล้วออสวอนก็เอาศพออกมาสับเป็นชิ้นๆด้านนอกส่วนโอเว่นก็ขับรถไปลากไม้มาที่บ้านพอมีโอกาสได้อยู่กันสองคนสองสาวก็พยายามดิ้นจนโซ่หลุดออสวอนได้ยินเสียงก็รีบเข้ามาดูแต่เขาก็พลาดโดนทั้งสองขังเอาไว้ซะเองโอเว่นก็มาหาไม้และทำให้เขาสลบอีกครั้งสองสาวก็ตัดสินใจวิ่งกลับมาที่รถพวกเธอก็เจอว่ารถลากเนี่ยจอดอยู่พอดีทั้งสองเลยไปขอความช่วยเหลือไอ้ลุงคนนี้มันก็ตามน้ำแต่มันก็พาเธอมาที่สุสานรถแน่นอนว่าไอ้ลุงคนนี้เนี่ยมันเป็นพวกเดียวกับโอเว่นมันก็บังคับให้พวกเธอเดินกลับไปที่บ้านจู่ๆออสวอนมันก็โผล่มากระโดดปาดเทเลอร์ไปหนึ่งทีด้วยความแค้นตามด้วยการกระชากไส้ของเธอออกมาแบบเป็นๆฉากนี้มันสยองสุดๆไปเลยค่ะแล้วมันก็ปิดท้ายด้วยการสับเธอไปอีกหนึ่งทีเทเลอร์ก็ขิดไปอีกรายพอกลับมาถึงบ้านไอ้ลุงมันก็ถามถึงคนที่ชื่อออกออสวอนก็บอกว่าเขาอยู่ในห้องของเขาจากนั้นไอ้ลุงมันก็ด่าออกชุดใหญ่เลยจนเขามีท่าทางไม่พอใจออสวอนเป็นชายสติไม่สมประกอบแต่เขาก็ไม่ถึงกับเป็นออทิสติกแค่บางครั้งอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เจนน่าก็ถูกขังไว้ในห้องเดียวกับเซเลสเธอเลยใช้เศษเลื่อยที่เจอตัดเชือกให้เจนน่าก็ถามเซเลสว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เซเลสก็ใช้สายตามองไปที่ด้านบนและเจนน่าก็พบว่าลิ้นของเซเลสเนี่ยถูกตอกไว้กับเสาพร้อมกับเขียนข้อความไว้ว่าความเงียบมีค่าดั่งทองพอตัดเชือกเสร็จเจนน่าก็เอาอาวุธให้เลสไว้ป้องกันตัวแต่เธอก็ดันใช้มันกระซวกท้องตัวเองซะงั้นแต่เลสไม่ได้กระซวกแค่ทีเดียวนะเธอกระซวกท้องตัวเองแบบรัวๆเจนน่าที่เห็นก็ทำอะไรไม่ได้จากนั้นเธอก็ปิดท้ายด้วยการกระซวกคอตัวเองออสวอนได้เข้ามาเจอก็ถึงกับช็อกแล้วเขาก็ตรงมาหาเจนน่าก็เลยกระซวกแขนเข้าไปหนึ่งที แต่เจนน่าก็โดนซัดไปสามหมัดลงไปนอน ออสวอนก็เสียใจอย่างมากกับการตายของเซเลส เพราะเด็กในท้องเนี่ยอาจจะเป็นลูกของเขาก็ได้ ไอ้ลุงคนที่ขับรถสวนกับโอเว่นมันก็ฟ้องออสวอนทำอะไรไว้บ้าง โอเว่นที่กลับมาก็ด่าออสวอนไปชุดใหญ่ แต่ออสวอนที่อยู่ในความเสียใจก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ เหมือนว่าเขาเนี่ยจะมีสองบุคลิกในคนเดียวกัน พอโอเว่นเห็นว่าท่าทางไม่ดี เขาเลยผ่อนอารมณ์ตัวเองลง ไม่งั้นมีหวังโดนน้องชายตัวเองกระทืบแน่ เขาเลยบอกให้ออสวอนเนี่ยออกไปเดินเล่นสงบสติอารมณ์ เดี๋ยวทางนี้เขาจะจัดการให้เอง เจนน่าที่ฟื้นขึ้นมาก็ได้โอกาสวิ่งหนีออกมา เธอก็ตรงมาที่รถของโอเว่น แล้วเจอไม้อยู่หลังรถ แต่พอเธอช่วยเขาไว้ แทนที่ไม้เนี่ยจะพาเจนน่าหนี มันกลับดึงกุญแจรถออกและคว้าลูกซองของโอเว่นกลับเข้าไปในบ้าน ไม้ที่เข้ามาก็ไม่เจอใคร เจอก็เพียงแค่ศพของเซเลส แต่ทันใดนั้นโอเว่นก็ใช้มีดปัดปืนของเขา แล้วมันก็ตะโกนเรียกออสวอน ทั้งสองก็สู้กัน แต่โอเว่นเนี่ยก็พลาด โดนไม้เป่าไปหนึ่งนัดขิดคาที่ จากนั้นมันก็มีเสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง จู่ๆไม้ก็โดนยิงจากกระสุนปริศนา ซึ่งมันก็มาจากปืนของไอ้ลุงที่กลับมาเอาของ แต่มันดันมาเจอพวกเขาเข้าพอดี พอไอ้ลุงเผลอ เจนน่าก็ใช้มีดอิโต้สับเข้าไปที่หัวแบบจังๆ แล้วก็ขิดไปอีกราย จากนั้นออสวอนก็เดินมาด้วยความเยือกเย็น เขาก็เดินไปเปิดประตูให้ไอ้ตัวที่คำรามอยู่ตลอดทั้งเรื่องเนี่ย ซึ่งมันก็คือออก หลายคนอาจจะเคยเห็นไอ้เจ้าตัวนี้จากหนังหลายๆเรื่องนะคะ ออสวอนเนี่ยก็สั่งให้ออกแดกทุกคนที่ขวางหน้า มันก็พุ่งใส่เจนน่า แต่ก็โดนปืนตบไปหนึ่งที ลงไปนอน ออสวอนก็เดินมาสั่งให้ออกเนี่ยไปจัดการกับเจนน่า มันก็ลุกขึ้นมาแล้ววิ่งตามโดยทันที โชคดีที่เจนน่าเนี่ยขึ้นรถมาได้ทัน แต่ออสวอนมันก็เดินตามออกมา แล้วใช้ปืนเนี่ยเป่าเจนน่าไปหนึ่งนัด จากนั้นออกมันก็ตามเก็บศพ เก็บกันแบบรถโยกเลยทีเดียว และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังเรื่องนี้ Butchers เพราะหนังเนี่ยก็ฆ่ากันทั้งเรื่อง แถมยังมีไอตัวออกมาอีก แม่งมาจากไหนวะเนี่ย เชื่อว่าต้องมีคนโชคร้ายหลงเข้ามาอีกแน่นอนค่ะ เพราะยังเหลือไอออสวอนชายที่สติไม่สมประกอบกับไอเจ้าออกอยู่ ก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนโชคร้ายคนต่อไปนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปสปอยหนังนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ